อย่างนี้ต้อง follow ไอ จี แล้วครับ follow มาเลย พี่จะโดนอีกห้าปีไหม พี่ไม่น่าโดนแล้วนะ ห้ามคอมเมนต์ไม่ดี ใครคอมเมนต์ไม่ดีบล็อกเลย เฮ้ยขอบคุณค่ะ คือแบบตั้งไง อร่อยไหมครับ เดี๋ยวต้องรอชิมดู ฟอร์ไปแล้ว สาว อะไรนะ ฟอร์ โอเค ซุปก็รอละลายละ ข้าวก็เด้ง ทุกคนสภาพจริง คือแบบ ไม่มีช่องทางกัน อันนี้เป็นหมูสับนะคะ เราก็ใส่ลงไป หรือว่าจะปิดช่องแล้ว จะไปหนีไปทำช่องทำอาหารแล้ว สปอนเซอร์ เอ่อ กระทะเข้าได้นะคะ คือมีกระทะอันเดียวแล้วลำบากในการทำกับข้าวแต่ละรอบมาก ซุปไม่ละลายแต่ผมละลายแล้ว อันนี้คือปั้นหมูก้อนใหญ่เวอร์ โอ้ my god คนดูเยอะจัง คือกรมอนามัยจะเข้ามาตรวจสอบผมไหม ไหนๆก็คนดูเยอะแล้ว อยากได้กระทะนะคะ คือตอนนี้มันมีหม้อแค่ใบเดียวอะแล้วแบบจะทำแต่ละทีก็คือลำบากมาก มันต้องถอดหม้อไปล้าง ผัก ผัดผักที่หนึ่ง ผัดผักเหรอ เดี๋ยวจะใส่ผักกาดลงไปอยู่ค่ะ คือหมูใหญ่มากตอนนี้ ไหนเอื้อยครับ ว่าใดบักหลาอุ้ยคือแบบพูดอีสานไม่ค่อยเป็นอะ คือหมูก้อนใหญ่เวอร์ ทุกคนว่าใหญ่ไหม คือชิ้นใหญ่อยู่นะคะ โอเค น้ำน้อยไปไหม เราไม่รู้ เป็นหวัดด้วย นะครับ ทำอะไรกินครับ อ่า ทำ ทำอะไรนะ แป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้หมูผัดจิ้มแจ่วค่ะ แล้วก็อันนี้ เอ่อ ต้มจืด รอรายการอาหารครับ โอเค ไว้ได้จัดสรรครัวให้มันดีเมื่อไหร่ก่อนนะคะ คือแบบ คือมัน มันก็ไม่ได้น่ากินแบบช่องอื่นที่เขาทำอะ แต่แบบ อันนี้เราทำเอง กินเอง แบบพอได้อะไรอย่างงี้ก็พอแล้ว แต่ตอนนี้หมูก้อนใหญ่เวอร์ กินเองพอได้ ใช่ กินเองทำแบบไหนก็ได้ไง กรมอนามัยโปรดอย่าเข้าฉันอะ โอเค ใส่หมูสับแล้วเรียบร้อย รสชาติต้องที่หนึ่ง ใช่ ก็คือทำกินเองก็จะเข้ามาเจอแม่สีเรือน ครัวบายฉันเอง ครัวเถื่อนๆของฉัน คือแบบทำเสร็จไปแล้วอันนึง นี่ ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องส่ง ส่งเลย นี่เห็นไหม ฉันมาไลฟ์ทำหมูผัดจิ้มแจ่วแล้วก็ต้มจืด อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม ได้อะไรกิน เอื้อ รอล้างจานครับ เยี่ยม เป็นผู้กินแล้วต้องเป็นผู้ล้างจานนะคะ คือแกงจืดเราใส่แค่ผักแล้วก็หมูแล้วก็เต้าหู้แค่นี้เลย อันนี้คือรสชาติคือยังไม่ได้ชิมเลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ต่อไปก็คือใส่ผักกาดขาว คือหมูน่าจะสุกแล้วก็ใส่ผักกาดขาว กินง่ายๆอยู่ง่าย ใช่ค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย แค่นั้นเลย เฮ้ยแต่น้ำมันน้อยไปไหมเนี่ย ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็สุก ฝาปิดหม้อนี่ก็ไม่มีนะคะ โอเค เดี๋ยวรอผักกาดยมแล้วเราก็ใส่ไข่ น้ำในผักจะออกใช่ น้ำในผักมันจะออกเอง แต่ผมกินง่ายอยู่ยาก ไม่ได้สิคะ ตอนนี้รอเพื่อนมา รอเพื่อนเลิกเรียนแล้วก็กลับมากินข้าว ข้าวเด้งแล้วแต่ว่าต้องรอสักแป๊บหนึ่งถึงจะกินได้ ต้องปิดฝา ฝาไม่มีค่ะ ฝาหาย ฮัลโหล อุ๊ย ลืมใส่พริกไทย ขออนุญาตใส่พริกไทย หรือว่ามันใส่ตอนหลังนะ คือครัวบายฉันอะทำไงก็ได้อะตอนเนี้ย มันไม่มีฝาอะทุกคน คือฝามันหายไปไหนไม่รู้ สปอนเซอร์กระทะเข้าได้นะคะ <laughs> กลิ่นหอมทะลุจอ ตรงนี้ไม่ได้กินเลยค่ะ เป็นหวัดจมูกตัน ดูตั้งใจทำมากครับ ใช่ โรยก็ได้ครับ แต่ใส่ตอนทำมันจะ อ๋อ มันจะละลายพริกไทย อุ๊ย คนนี้แสดงว่าคนนี้ คือยอดฝีมือในการทำ คือชอบกินผักกาดไปเปื่อยมาก แต่ว่ามันต้องปิดฝาไง ฝาเราไม่มีซะด้วย คือตอนนี้ง่วงมากเลยค่ะทุกคน ไม่ไหวละไหนใครรอล้างจานมาล้างจานเลย ไม่ชอบล้างจานเลยอะ ค่อนข้างที่จะไม่ชอบล้างจาน อืม น้ำซุปอันนี้คืออร่อยมากเลย อันนี้นะคะ แต่ว่า รู้สึกมันขาดอะไรไปนิดนึง ขอใส่น้ำตาลนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่ม ทำอะไรกินครับ ทำหมูผัดจิ้มแจ่วค่ะ แล้วก็มีต้มจืด อันนี้ไม่ได้ชิมเลยหมูผัดจิ้มแจ่วอ่ะ อืม หมูผัดจิ้มแจ่วคือได้แล้ว อนุญาตใส่ มัน มันคือแค่ แค่ตัวนี้อร่อยแล้ว แล้วเมื่อกี้เติมน้ำตาลไป ก็เลยเติมนั่นเพิ่ม ซีอิ๊วขาวเพิ่มค่ะ แต่หมูจิ้มแจ่วคืออร่อยมาก อยากโขลกพริกไทยเม็ดใส่มากเลยอะแต่ว่า ใจเย็นก่อนพี่สาว รสเป็นไงอร่อยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวความหอมซีอิ๊วดำสีสัน ซีอิ๊วดำไม่ไม่ใส่ในต้มจืดค่ะ เดี๋ยวมันจะเข้มไป สีคือได้ได้มากแล้วแบบว่าสีสวยมากค่ะตอนนี้ โอเค เสร็จแล้วก็จะใส่ คือคืออยากให้ผักกาดมันเปื่อยกว่านี้ ชอบผักกาดเวอร์ชันเปื่อย คือถ้าใส่เป็นเขาเรียกอะไรนะ หมูเด้งอ่ะ มันจะอร่อยมากเลย แล้วก็ใส่เต้าหู้ ทำอะไรน่า ทำอะไรน่ากินจัง ทำต้มจืดค่ะ แล้วก็หมูผัดซีอิ๊ว ตอนนี้รอเพื่อนมา ใส่หมู ใส่หมูก็น่าสนนะ ใช่ น่ากินอ่ะ โอเค คือตอนนี้ไม่ใช้มีดละ ปล่อยให้เป็น ใส่ไปทั้งก้อนแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวไปสับเอา น่ากิ ระวังมันเตือนเรื่องของมีคมนะครับ เออใช่ลืมคิดไปเลย เราใส่เป็นก้อนแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็มีดโชว์ทุกคนไปแล้วหนึ่งรอบ นี่ คือแบบ ทำกินเยอะมาก ไม่ไม่สาไม่ให้แบบ ไม่สามารถให้ทุกคนเห็นพื้นที่ตรงครัวตรงนี้มากเลย